สวัสดีครับคุณผู้ชมเช้าวันนี้พาคุณผู้ชมมาทำบุญอีกแล้วครับวันนี้ก็เป็นวันพระอีกหนึ่งวัน พามาปล่อยปลาบู่ครับอยู่ในถังนี่เองซื้อมาจากตลาดช่องจอมเหมือนเดิมครับ วันนี้ได้ประมาณ สองกิโล เอามาปล่อยที่สระแห่งนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะพร้อมกับทำบุญ เพื่อจะได้ ต่อยอดให้ปลาบู่นี่มีอยู่ในโลกนี้ต่อไปนะครับรู้สึกว่าจะหายากเหมือนกันนะครับในบางพื้นที่นะครับแต่บางพื้นที่ก็ยังพอมีอยู่เพราะฉะนั้น เราก็ต้องอนุรักษ์สายพันธุ์พวกปลาที่จะเริ่มคิดว่ามันจะหายากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับ โอ้มีตายด้วยครับจะรอดหมดไหมนี่ สระแห่งนี้ก็มีความกว้างประมาณสองไร่นะครับที่เคยนำปลาชนิดต่างๆมาปล่อยไปก่อนหน้านี้ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญไปอีก วันหนึ่งเหมือนกันเป็นวันที่ปลาพวกนี้ถูกจับขึ้นมาโดย ชาวบ้านนะครับเอามาขายเพื่อไปทำอาหาร ถ้าไม่เจอคุณมะหรือเจอคนใจบุญก็คงจะถูกนำไปแปรสภาพแล้วครับ นี่ไม่รู้จะรอดหมดไหมนะ เขาจะดูเชื่องช้านะครับแต่ว่าเมื่อไปอยู่ในน้ำแล้วเขาจะเป็น นักล่านะครับอยู่ในระดับห่วงโซ่อาหารต้นๆนั่นเองครับ จะรอดไหมเนาะ น่าจะรอดอยู่นะ <laughs> ดูเชื่องช้าเขาปรับตัวแป๊บหนึ่ง อ่ะ สองสี่ โอเคครับก็เป็นลักษณะสายพันธุ์ที่ นี่ดูเหมือนปลาช่อนนะครับ คุณผู้ชมคงจะคุ้นๆกันนะครับคำว่าปลาบู่ สงสารแต่แม่ปลาบู่นี่ โดนอะไรมาเนี่ยปากเป็นแผล พงับพงับ <laughs> น่าจะรอดทุกตัวครับอยู่แล้ว ปล่อยไปเยอะแล้วครับเกือบร้อยตัวแล้วครับที่สระแห่งนี้ก็ จะเป็นสระที่มีพันธุ์ปลาหายากชนิดต่างๆขึ้นมากมายครับปลากรายปลาตองปลาฉลาด ปลาไหลปลาช่อนปลากึมปลากัด ปลาที่เราไม่ค่อยจะเห็นในแม่น้ำแล้วต่อไปนี้นะครับก็จะมาอยู่รวมอยู่ตรงนี้ครับเลยแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุขอให้บุญกุศลที่ผมทำในวันนี้ก็ นอกจากจะต่อชีวิตให้เพื่อนร่วมโลกแล้วก็ขอให้คุณผู้ชมที่เข้าชมคลิปผมที่ได้รับบุญกุศลส่วนนี้ด้วยนะครับสาธุครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ